สวัสดีครับผมชัยพลมาค้าครับ
สวัสดีครับผมปัญญาแสงสว่างครับยินดีต้อนรับสู่รายการมอเตอร์ไซค์ขึ้นแม็กครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่โลกของรถจักรยานยนต์สองล้อน่าเคยได้ยินรายการชื่อ
ครับ
Automedia Radio ป่ะ
ออโตมีเดีย ออโตมีเดียเรดิโอเป็นของโอ้ย
คือถ้าคนในวงการรถยนต์
สมศักดิ์เชาวรังสรรค์ที่คุณคุ้นหูนะ
คือในวงการในในวงการรถยนต์ทุกคนต้องเคยฟังรายการนี้ออกอากาศ
ใช่ไหม รถยนต์และมอเตอร์ไซค์
ใช่ออกอากาศจากสตูดิโอเทเรสที่สำคัญออกอากาศหลายจังหวัดมาก
ห้าสิบสาม ห้าสิบสามสถานี สิบกว่าจังหวัดอะไม่แน่ใจทั้งอีสานใต้เหนือไม่รู้ละ
เอ้า กี่จังหวัดเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาเป็นประเด็น เอส เอ็ม เอส กัน
เฮ้ยสิบแปดนะ
กับกลมๆแล้วกันเอาสรุปก่อนนะครับ
สิบแปด ผมพี่ยังว่าสิบแปดนะ
ผมว่าผมว่าสิบเก้า
เฮ้ยสิบแปด
อ่า
ไม่รู้อะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้เราถามกันเลยครับรายการ Automedia Radio ครับ ออกอากาศสดพร้อมกันกี่จังหวัด
ของอสมท
พี่สมศักดิ์
สมศักดิ์เชาวรังสรรค์เป็นนักจัดรายการวิทยุที่มีชื่อเสียงมากทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์
ใช่ ครับ ครับผม
ออกอากาศทั่วประเทศไทยพร้อมกันเนี่ยนะ
ครับ
สิบ
กว่าจังหวัดอะ
กว่าจังหวัด <laughs>
จี หนึ่ง สิบแปด จังหวัด จี สอง สิบเก้า จังหวัดครับถ้ารู้คำตอบส่งมาที่
เออ
สี่ หก สี่สอง
อ้าว
สอง หนึ่ง หนึ่ง
ห้าให้ห้ารางวัล
ห้า รางวัลเลย
นิตยสารมอเตอร์ไซค์ฉบับเดือนมกราคมให้ให้เลย
ครับ อ่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราครับแน่นอนถ้าพูดถึง Automedia Radio วันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับบรรณาธิการนะครับแล้วก็ผู้ผลิตรายการนี้วันนี้เขามานั่งคุยกับเราแล้วครับกับพี่สมศักดิ์เชาวรังสรรค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่เจอกันมานานยังสวัสดีผู้ฟังอยู่เลยผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ ครับผมผู้ชมครับผม
ครับ
ดีไหมนี่มันอยู่ในสายเลือดไง
อยู่ในสายเลือด
มันอยู่ในสายเลือดของการจะเอ่อเป็นนักจัดรายการวิทยุ
วิทยุ
ครับ
นะครับ
ครับ
สมศักดิ์เชาวรังสรรค์
ตอนแรกก็คุยกับนายงว่าวันนี้ใครจะมานั่งคุยกับเราเป็น วี ไอ พี
ไม่มีใครรู้เลยนะ
นายงบอกว่าพี่บางสมศักดิ์มาผมว่าโอ้พี่พี่เชิญพี่เชิญขอละขออนุญาตพี่เชิญพี่บางมาเลยเหรอ
อืม
ขอประทานโทษนะหนุน
ครับผม
ครับ
เชิญมาหลายต่อหลายครั้งและคิวไม่เคยว่างเลย
ครับต้อง
วัน
ครับผม
ขออภัยด้วย
นี้บอกเฮ้ยนะบังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รายการมอเตอร์ไซค์แม็กของนายงหน่อยได้ไหม
ครับ
ครับ
ได้ครับนายง
เดี๋ยวจะจัดคิวมาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
จริงป่ะจริงป่ะปี
ได้ยินดี
ได้
ปีใหม่นะหลังปีใหม่แล้วนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ยินดีอย่างสูงเลยพี่
แต่บอกล่วงหน้ากันนิดนึงนะ
อะ
บอกล่วงหน้านิดนึงเพราะบางทีจะอยู่ต่างจังหวัด
ก็ ก็เดี๋ยวไอรายการออกวันอังคารผมจะบอกประมาณสักวันจันทร์แปดโมงอะไรอย่างเงี้ย
คิวยาว
โอเค
พี่
ใช่ไหมสมศักดิ์รังสรรค์ทุกคนรู้จัก
ครับ
นักจัดรายการวิทยุชื่อดัง
ครับ
และที่สำคัญถ้าคนในวงการสื่อสารสื่อสารยานยนต์รถจักรยานยนต์สองล้อรถยนต์
นะครับ รถยนต์และ รถยนต์และรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์ครับ
เขาต้องรู้จัก
<coughs> ต้องรู้จัก
ครับผม
อยากรู้เรื่องรถ
อืม
ถามสมศักดิ์
ครับ
อยากรู้มอเตอร์ไซค์ถามสมศักดิ์
ครับ ครับ
ครับ
นะครับเราออกอากาศพร้อมกันซิปไม่บอก ทั่ว
หลาย
อ่า
ประเทศ
หลายหลายจังหวัดทั่วประเทศ
เออโอ้โหทางอสมทไง
นะครับ
ครับผม ในเครือข่ายอสมท แล้วก็อีกทั้งกรมประชาสัมพันธ์
โอ้
นะทั้งกองทัพบก
โอ้โห
โห
นะสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทย
โอ้
นะครับ ก็หลายเครือข่าย
กินเรียบเลยนะเนี่ย
นะฮะ
โอ้นี่เกือบหมดแล้วนี่นะ
กินเรียบเกือบเกือบหมดประเทศไทยแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับทีนี้สมศักดิ์เชาวรังสรรค์เนี่ยพื้นเพเป็นคน
อ่ะ
คนเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก
ภาคกลางเนี่ยครับกรุงเทพเกิดกรุงเทพ
หน้าเหมือนกรุงเทพเลยอะ
ครับผม
หน้าเหมือนกรุงเทพเลยนะบังนานะเป็นนู่นนะ
อยู่ไหนฮะ
อยู่แถวเพชรบุรีบ้านบ้านเราเนี่ย
เพชรบุรีนะฮะโอเค
เออ
เออใช่ไหม
ค่อยชั่วหน่อยอยู่ใกล้กันมีเพื่อน
ไอ้เพื่อนอยู่
ครับ
ใช่ไหมรู้จักกันนะบางมานานรู้จักมาเป็นยี่สิบปีนะ
ครับ
ครับ
เริ่มเข้าสู่วงการนี่ยังไงเนี่ย
ก็ตั้งแต่กลับมาจากต่างประเทศนะฮะประมาณสักปีสองเจ็ดสองแปด ก็เข้ามาทำงานครั้งแรกเนี่ยอยู่กับนิตยสาร The Racer
เดเลเซอร์ของคุณถาวรสิริสัมพันธ์
สิริสัมพันธ์เจ้านายคนแรกที่เปิด
อืม
ใช่ไหม
ประตูให้เข้ามาสู่ในสายสายสายยานยนต์
ถาวรสิริสัมพันธ์เป็นคนที่หาหมอบ่อยมากที่สุด
ครับ
เออไม่ค่อยสบายอะครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
นะ
มึนหัวเวียนหัว
มึนหัว ฮะ
ให้ไปหาหมอทุกอาทิตย์เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวหมอก็ให้ยามากิน
ครับผม
ครับ
อยู่ตลอดไปนวดไปอะไรนวดก็ไม่หายก็ไม่หาย
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งถาวรสิริสัมพันธ์ลูกพี่ลูกพี่เรานี่แหละ
ครับ ครับเจ้านายนะครับ
ครับ
ใส่ทองไปยี่สิบบาทพระอีกสิบกว่าองค์หมอบอก ที่หน้าไม่ต้องมาแล้ว
รู้แล้ว ฮะ
ถอดสร้อยออก
ถอดสร้อยออก
แล้วหายเลยไปไปทิ้งเลยนะ
ครับ หายจริงฮะเพราะว่า
เอาจริงไหมเรื่องนี้จริงนะ
น้ำหนักมันเยอะแล้วมันไปกดทับ
โอ้ไปกด
อ๋อ
กระดูก
ไปกดเส้นประสาทตรงนี้
กดเส้นประสาทและทับกระดูก
เออ
ครับอ่ะทีนี้เมื่อกี้ถอยหลังไปนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าก่อนที่จะมาอยู่ที่เอ่อเรเซอร์
ครับ เลเซอร์
ครับผม The Racer
บอกว่ากลับมาจากต่างประเทศตอนนั้นนี่คือไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงย้อนหลังเล่าให้ฟังนิดนึง
ไปอยู่ที่ซาอุดีอาระเบีย
ครับผม
โอ้ไปไปเจาะน้ำมันไปขายน้ำมันหรือไป ทำอะไรเนี่ย
ไปช่วยเขาสร้างวังที่นั่น
อ๋อ
รุ่นรุ่นนั้นมารุ่นรุ่นเอ่อ
เอาผ่านไปเถอะนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้นี่อากาศมันเย็นไอไอไม่ค่อยดีด้วย
<laughs> มันเก่าไป มันมันจะเก่าไป
รุ่น ไอ้รุ่นเตชะโมงเปล่า
<laughs>
รุ่น
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
รุ่นเก่งไก่ป่ะถามจริง
ไม่รู้ผมไม่รู้จัก
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> แต่กลับมาแล้วตั้งสิบปีเพิ่งจะมีข่าวอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอา เอาเอากลับมาแล้วกลับมาแล้วดูเดเลเซอร์กับพี่วอนใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ถาวรธีรพันธ์แล้วไงต่อ
แล้วก็อยู่ที่นั่นสักพักใหญ่ๆนะครับสัก
อืม
ห้าหกปีแล้วก็ก็มีการแตกหนังสือใหม่ออกมาในยุคนั้นนะครับเพราะว่าวงการก็เริ่มโตขึ้น
ครับ
ครับ
สมัยที่เข้ามาครั้งแรกๆนี่นิตยสารในสายมอเตอร์ไซค์ผมว่ามีอยู่ก็มีมอเตอร์ไซค์
เบอร์หนึ่งเป็นหนังสือฉบับแรกของเมืองไทย
นะเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะมีหนังสือ
มอเตอร์คอร์ส
มอเตอร์ครอสอยู่
ใช่
นะครับแล้วก็มีหนังสือ
เลเซอร์เนี่ยแหละสปอร์ตไกด์สปอร์ตไกด์ของพี่
The Racer นะฮะ แล้วก็ของคุณไก่
ชาลิตฉัตรพันธ์
ชาลิตขัตพันธ์นะฮะผมก็ไปอยู่ที่นี่เป็นเล่มที่สอง
อืมอืม อ๋อเหรอ
ฮะ
ออกจากเลเซอร์นี่นะ
ออกจาก The Racer ไปอยู่ที่นี่ที่เล่มที่สอง
นี่พี่วอนเขามีหนังสืออีกเล่มหนึ่งหนังสือสปีด
ชื่อชื่อ Speed Line
ไลน์ใช่ไหม
ฮะลูกชายของคุณถาวรเป็นคนทำนัทแท็กเนี่ย
อแท็กอแท็ก อืม
นะครับเป็นคนทำแล้วก็เสร็จแล้วในช่วงที่มาอยู่ที่
อะไรกันต่อ
The Racer เอ่อ The เอ่อ Sport Guide เนี่ย
สปอร์ตไกด์
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นแหล่งที่ปลูกฝังหรือเพาะบ่มผมค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยทำงานค่อนข้างจะเป็นทีมนะครับแล้วก็ทำให้ไอเดียในการทำงานในการคิดเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแตกออกมานิดหนึ่งตรงที่ว่า
อืม
คือในเรื่องของการทำกิจกรรมในสายมอเตอร์ไซค์ยุคนั้นเนี่ย
ครับ
ต้องบอกตรงว่า แทบจะไม่เคยมีมาก่อนในในหน้าประวัติศาสตร์เลย
ครับ
นั่นคือพี่
กิจกรรม
พี่ว่างบอกว่าสมัยก่อนไม่มีประเภทที่ว่า
test รถร่วมกัน
รวมตัวกันไปไหนตอนไหนแบบสมัยนี้
ทำกิจกรรมคาราวานแรลลี่ safety ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ไม่มี ไม่มีไม่มี
แล้วเมื่อก่อนทำยังไงพี่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอ่ะสมมติมีรถมารุ่นหนึ่งเราจะทำคอลัมน์เพื่อจะลงหนังสือตอนนั้นตอนนั้นต้องทำยังไงกันพี่
นั่นแหละฮะเริ่มคิดตั้งแต่ตรงนั้นเลย
ฮะ
อืม
พลิกไปเนี่ยไปดูหนังสือในหอสมุดได้เลยว่าไม่เคยมีใครทำกิจกรรมพวกนี้
อืม
มีแต่บริษัทที่ทดสอบกันเองก็พาสื่อมวลชนไปดรประจินไปด้วยกัน
ไป อืมพี่เว
ครับผม
นะครับคุณเสวก
กวงเวก ว่างกสิกร
ว่องกสิกร
เอ่อคุณคุณอะไรที่ตายอะไรคงเดชมีชำนะหรือสุรสุรเดช
นะคงเดชมีชำนะสุรเดช
อ่า
อะไรอย่างนี้นะครับ
สิริพันธ์ปานากวงศ์ณอยุธยา
เนี่ยไปด้วยกันเลย
อ่ะอ๋อ
นี่คือทริปเป็นแพทย์นะมีแค่นั้นเองฮะที่เป็น
อืม
ไอ้ไอ้ที่พูดเมื่อกี้ไปตายไปสองนะ
อีเวนต์ ตายไปสองแล้วฮะยังเหลืออยู่อย่างเว้นวิชิตวังซ่อนนี่ก็ยังอยู่
<laughs> เอ้ยยังอยู่เออไม่ใช่บางซ่อนยังอยู่ยังอยู่ยังยังอยู่คา
ยังอยู่ครับยังอยู่ผม
ครับผม
คาโจ
ยังอยู่นะฮะแล้วก็มีอีกหลายคนที่เป็นรุ่นพี่
คาโจ
ครับ
นี่เรารุ่นเดียวกันป่ะเนี่ย
ๆผมเป็นรุ่นน้องดีกว่า
เอ้ย
อยากเป็นน้องดีกว่าฮะ
เออได้ได้ข่าวแล้วเราออกจากสปอร์ตไกด์ทำไม
ออกจาก Sport Guide ตรงนี้ตรงที่
เออ
Sport Guide กำลังจะเพาะบอกว่าเพาะบ่มความคิดค่อนข้างมากเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างเปิด
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่ายังไม่เคยมีกิจกรรมอื่นๆที่ทำกันเลยนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นผมก็เริ่มทำกิจกรรมรวมกลุ่มเพื่อนๆสื่อมวลชนมาทดสอบกันเอง
อืม
ครับผม
คือแบ่งเบาภาระของบริษัทที่เขาต้องจัดทริปในการทดสอบ
ครับ
เราเอาเพื่อนๆนักข่าวที่เป็นเพื่อนนักข่าวสายมอไซค์ด้วยกัน
ครับ
มีความเชี่ยวชำนาญกันอยู่บ้าง
ครับ
ยุคแรกๆนี่บอกตรงๆว่าทุกคนนี่ขี่รถกันยังไม่ค่อยเก่งเลยนะพูดตรงๆ
ครับ
ชุดแข่งยังไม่มีเลยเกงยีนเลยสมัยก่อนอ่ะ
นะครับ ชุดแข่งชุดทดสอบก็ไม่มีนะต้องได้รับการสนับสนุนมาคุณธนงลี่สนกุลตัดให้
ใช่ อืม
ครับผม
คุณบุญเอกโคสานันตชัยอย่างเงี้ยช่วยกันตัดเอวเก่าเนี่ย
อืม นั่นเอลเอลเอลกับไออาร์ซีอ่า
ฮะช่วยกันตัดให้อะไรเงี้ย
ครับเดี๋ยวขออนุญาตขัดจังหวะภาพนี้นิดนึงอันนี้คืออันนี้คือที่ไหนยังไง
ฮะ นี่คือจัดรายการในสตูดิโอรับเชิญไปเหมือนกัน
อ่า
ครับผม
รับเชิญไปเหมือนกันนะแล้วก็มีกิจกรรมภาคสนามคือผมทำกิจกรรมทั้งนอกจากในส่วนของสายอาชีพ
ครับ อืม
กับสายที่เป็นสังคม
ครับ ครับผม
ผมทำทั้งสองส่วนคู่ๆกัน
หลังจากนั้นออกจากสปอร์ตไกด์ก็มาทำกิจกรรม
อืม
ฮะหลังจากนั้นก็เริ่มได้รับ ความสนใจจากบริษัทส่งไปเรียน safety ยุคแรกๆเลยฮะ safety riding
โอ้พี่สมนึกของ Honda ใช่ไหมช่วงยุคนั้นนะป่ะ
ยุคนั้นก่อนสมคิดจะเข้ามายุคพี่ยุค
สมนึกสมนึกพี่นึกชื่อสมนึกก่อน
อ่ะยุคคุณอ่าคุณคุณพี่ธเนศ
ธันเนศธันเนศตอนนี้ไปรับไปอยู่คาซอ
ฮะ
ออกจาก Honda ไปอยู่คาซอตอนนี้ออกจากคาซอ
นะยุคนั้น นะยุคคุณธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์ศิว
ธีธีรพัฒน์จีวพงศ์
ศิวพงศ์ เอ
เฮีย
นะ
อ
พี่สิงห์เหรอ
ฮะเฮียสิงห์นะครับยุคนั้นแหละฮะที่ส่งผมไป้เรียนเรื่องของ
เฮียสิงห์อ่าโอ
safety
ครับ
ก็ได้ไอเดียมาว่าเอาเอาเรื่อง safety มาเรามีความรู้แล้วเนี่ยไปจัดคาราวานคาราวานสมัยก่อนบริษัทจัดกันเอง
ครับ
นะฮะจัดกันปรากฏว่านักนักสมาชิกคาราวานไปเที่ยวเนี่ยร้อยกว่าคนเนี่ยต้องพูดกันตรงไปตรงมานะว่าไปเสียชีวิต คนหนึ่งสองคนทุกทริปจะต้องมีเสียชีวิตบาดเจ็บแล้วก็
มีปัญก็คือมีปัญหาทุกทริป
ผมกลับมาพอมาเจองานแบบนี้ผมไม่ทำข่าวผมก็พูดกับเขาตรงๆว่าผมขอเข้ามามีส่วนร่วมได้ไหมเพราะว่าทนเห็นสภาพแบบนี้ไม่ไหว
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมขอเข้ามาจัดเป็นกลุ่ม
ครับ
อืม
รถเล็กที่วิ่งช้าเอาไว้ข้างหน้า
อ๋อ
รถแรงที่วิ่งเร็วเอาไว้ข้างหลัง
อืม
เพราะ
เอามันกลับข้างกันนะ
อ่านี่คือความคิดที่ทุกคนจะต้องไม่เคยคิดมาก่อนว่าจริงๆแล้วเอารถแรงไปไว้ข้างหน้าไม่ใช่ครับ
เออเออ อืม
รถคุณป้าคุณลุงที่วิ่งช้าอยากไปร่วมคาราวานต้องไว้ข้างหน้าเพราะว่ามีรถนำเนี่ยความเร็วมันค่อนข้างจะคงที่
โอ้โห
แต่รถหลังเวลาถูกขบวนตัดเจอไฟแดงตัดในข้างหลังจะย้วยออกไปแล้วเอารถคุณลุงคุณป้าไปตามหลังเมื่อไหร่จะตามขบวนทัน
อ๋อไล่ไม่ทันอ๋อเก็บขบวนหน้า
ก็คือ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมทำแบบนี้
ไม่ทัน เออ
ก็คือพี่วังแสดงว่าพี่วังวางไว้ว่าคือเอารถข้างหน้าเนี้ยดักขบวนหลังไว้ไม่ให้เร็ว
ช้า ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาหลุดขบวนเขาก็ยังขี่กลับมาทัน
มันไล่ทันไง
ถูกฮะรถที่มีกำลังเพราะเมื่อก่อนนี้ไม่มีการจัดกลุ่มเรื่องขนาดซีซีเรื่องประเภท
อืม
ถูกถูก
รถอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วรถพวกนี้ก็จะไปแข่งกันในขบวนคาราวานอยากจะเที่ยวด้วยอยากจะโชว์สาวด้วยบาดเจ็บแล้วก็ตายก็มี
เออ เออใช่ อืมสมัยก่อนเครื่องมือ
ครับผม
ผมเข้ามาจัดตรงนี้ครับมาจัดระเบียบตรงนี้ใหม่
สื่อสารแค่ สมัยก่อนเครื่องมือสื่อสารระหว่างไม่ไม่มีสัญญาณมืออย่าง
ไม่มีวิทยุก็ไม่มี
สดอย่าง
คิด
เดียว
เดียว
ฮะทั้งไม่บักไม่อยากเอ่ยยี่ห้อแล้วกัน
อืม
เกือบจะทั้งหมดที่ทำคาราวานครั้งหนึ่งกลับมาจากคาราวาน คุณเอิร์ธเถลิงพลวรรณภา
แล้วคนเป็นที่ปรึกษาของที่นี่แหละ
ที่ปรึกษาที่นี่ปัจจุบันนี้นะครับเมื่อก่อนก็จัดคาราวานกลับมาจากคาราวานต้องเอานาฬิกาเป็นของขวัญมาขอบคุณผมที่บอกผมมาช่วยจัดขบวนให้รูปแบบสวยขึ้นถ่ายรูปดีขึ้นเวลาทำข่าวถ่ายรูปมาแล้วมีความปลอดภัยสนุกสนานกลับมาปราศจากเรื่องอุบัติเหตุ
ใช่ อืม โอ้ อืม
ครับผม
นั่นยุคนั้นนั้นยุคนั้นนะยุคที่ผมยังอยู่ที่สปอร์ตไกด์
อัน
ครับผม
อันนั้นจัดจัดคาราวาน
นะครับแล้วก็ยังมีเรื่อง safety นะฮะพอคนก็ บริษัทก็ให้ไปทำกิจกรรมแรลลี่ผมบอกว่าแรลลี่เนี่ยมันแข่งกันสนุกอย่างเดียวก็ใช่แต่ผมเอา station ของเรียกว่า safety driving
ครับ
เข้าไปวางไว้ในสถานีต่างๆซึ่งเราเล่น ที ซี เล่นเกมเล่นอะไรอยู่แล้วแต่แฝงเรื่องของความรู้เรื่องของ safety drive riding
ความรู้ เอ
ครับ
นะมาขี่เรื่องเบรกมาขี่เรื่อง
อ
slalom นิดหน่อยมี Tricana
มันก็เหมือนอะไรอะไรเอส
สมัยนั้นมี Tricana สมัยนี้เรารู้จักแต่ gymkhana แต่สมัยผมมีเรียนมา Tricana
ไทยคาน่า
ผมเรียนจากญี่ปุ่นมาคือมี Tricana
อื
ใครข้างหน้านี่มันคือยังไง
ม
คืออะไรเห็นไหมทุกคนต้องถามแต่
อธิบายให้ฟังครับ
อืมอืมอืม
ว่า เราไว้คุยกันตอนต่อไปดีกว่ามันมีเรื่องอื่นอีกเยอะที่จะต้องคุย
อันนั้นนะโอ้โห
อ่าไอ้มีเก็บเก็บไว้อย่างนี้
มีเรื่องอื่นเรื่องเยอะที่จะต้องคุย
เอาแล้วแล้วหลังจากนั้นเห็นบอกว่ามาอยู่อะไรมอเตอร์คอร์ส
มาอยู่มอเตอร์ครอสก็เป็นบรรณาธิการนะก็ประสบการณ์เริ่มเยอะ
แต่ก็ยังจัดตรงนี้อยู่
ประสบการณ์เริ่มเยอะขึ้นก็ยังทำอีเวนต์ทำกิจกรรมทำอะไรทั้งงานงานงานหลักก็คือทำหนังสือ
ตอนนั้นไปอยู่ไปอยู่มอเตอร์คอร์สตอนนั้น
แล้วก็เป็นงานที่เป็นวิทยากรรับเชิญออกงานบ่อยมาก
ตอนนั้นไปอยู่
ไปตอบคำถามให้กับเชลไปตอบเรื่องมลพิษไปลดควันขาวมอลล่าไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะมากขึ้น
ครับ โอ้โห
อืม
เป็นวิทยากรตอบคำถามเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการใช้รถ
ก็อยู่มอเตอร์คอร์ส
ยังอยู่มอเตอร์ครอสอยู่
และหลังจากนั้นมอเตอร์คอร์สออกมาแล้วออกไปเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว
ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว
ครับ
มาทำวิทยุนี่ตรงนี้ละ
ตรงนี้กำลังจะจุดเริ่มต้นที่จะมาทำออโตมีเดียเรดิโอ
เอาละ
เรื่องราวต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของในยุคที่ชื่อว่า Automedia Radio แล้วครับ
ครับ
หลังจากออกจากมอเตอร์คอร์สมาแล้ว
ถือว่า ถือว่าข้ามช็อตเลยคือคือตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยปีสองแปดสองเก้าเนี่ย
ข้ามช็อต อืม
นะมันเป็นปีที่แบบยุคเริ่มต้นของการเสาะหาความรู้หาความคิด
อืม
อะไรต่างๆพอในอยู่ในช่วงที่หยุดจากงานเป็นบรรณาธิการหนังสือเนี่ย
ครับ
ความคิดเริ่มแตกนะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันเข้าใกล้ปีที่เราเกิดเรียกว่าต้มยำกุ้ง crisis วิกฤตต้มยำกุ้ง
อืม
มันสี่ศูนย์นี่
ฮะใกล้ๆตรงนั้นใกล้ๆตรงนั้นและใกล้ๆตรงนั้นแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ยังทำอีเวนต์ลังทางรับ
ใช่ไหมอ๋อ อ๋อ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 
job
อืม
เป็น instructor ไปสอนคาราวานไปสอน safety ไปเป็นครูฝึกอะไรอย่างเงี้ยอยู่หลังฉากแล้วก็อยู่หน้า
อืม
เขาเรียกว่าหอประชุมบางทีไปเชิญเป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง safety ให้กับจังหวัดอะไรพวกนี้ทำ
อืมอืม
job พวกนี้ค่อนข้างจะเยอะมาก
เอาคันนี้วกมาทางวิทยุละ
จุดเนี้ยฮะเป็นจุดหนึ่งที่ถูกเชิญจาก
อ่า
ในในบ้านเราเลยเรารู้จักค่ายสยามกีฬา เชิญไปตอบ
อืม
อ๋อ
คำถามในรายการวิทยุที่กรุงเทพมหานครยุคนั้น
สยามกีฬาเขามีช่องขณะธานีเขาอยู่แล้ว
ใช่ฮะมีมวยมีบอลมีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์มีทุกอย่างที่เป็นกีฬามีกอล์ฟมีอะไรกลางคืนก็เป็นกอล์ฟกลางวันเป็นรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยสารพัดเลยหนึ่งในนั้นก็เอาแทรกของมอเตอร์ไซค์เข้าไป
ครับ
อ๋อเชิญเชิญนะบางไป
ครับ
เชิญผมเข้าไปไปเป็นวิทยากร
เป็น ตอบปัญหาเรื่องรถยนต์
แรกๆก็ตอบคำถามอย่างเดียวคือถามแล้วตอบถามแล้วตอบไม่ถามไม่ตอบเพราะว่ามีผู้ดำเนินรายการ
อ๋
ครับ
นะ
ออือฮึอือฮึ
ผมก็ตอบคำถามอยู่ในนิตยสารอยู่นานเก่าแก่อยู่แล้วเพราะว่าเป็นบรรณาธิการแล้วก็ค่อนข้างจะชอบเรื่องทางเทคนิค
อืม
ครับผม
นะชอบปรับชอบจูนชอบแต่งชอบเข้าร้านชอบสอบถามชอบปัญหาอะไรต่างๆ
แล้วรู้ไหมว่าไอ้รถมอไซค์ ลูกเร่งมันคันเร่งมันค้างเนี่ยวิธีการแก้ยังไง
ครับ
เอาอีกแล้ว
คันเร่งรถมอไซค์ค้างจะทำไง
รุ่นไหนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
นั่นทุกรุ่นน่ะ ทุกรุ่นแหละ
ก็อาจจะสกปรกเช่นไส้ในของสายคันเร่งส่วนใหญ่นะครับ
ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาคันเร่งค้างเอาผ้าห่มออกจากตัวรถมันก็กลับบ้านแล้ว
โอเคถ้าเจอปัญหาแบบนี้ผมก็จบเหมือนกันนะฮะ
<laughs> อ่ะต่อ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 พูดเล่นเออ
โอเคกำลังจะบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิด
ครับ อืม
point ว่าเอ๊ะ เราเคยทำแต่หนังสือ
อื
ครับ
เราเคยแต่พิมพ์
มอืม
ครับ
ต้นฉบับนะไปเรียง artwork ทำสีอะไรต่างๆพวกนี้มาพอมาถึงแล้วถูกเชิญไปตอบคำถามในวิทยุเรารู้สึกว่า
ยากไหม
ใหม่ๆนะฮะใหม่ๆเขาถามคำถามอย่างเดียวเรารู้สึกไม่ยังง่ายอยู่เพราะเรามีข้อมูลเยอะ
ครับผม
อืม
เราตอบง่ายแป๊บเดียวนะฮะก็ปีหนึ่งผ่านไปสองปีผ่านไปมีช่วงหนึ่งที่มันช่วงปีใหม่
อืม
ก็ส่วนใหญ่ในในสายรถเราเนี่ยนะครับก็จะมีกระเป๋ามีหมวกกันน็อกมีกระเป๋าคาดเอวผมก็เรียกสายหน้าไมค์ว่าเออใครอยากได้ของชำร่วยปีใหม่เดี๋ยวคล้ายๆอย่างเงี้ยฮะ
มอไซค์ อ่
ครับผม
เออมาแจกของชำร่วยกันฟรี
า
ครับผม
แล้วบริษัทเขาก็ให้ของมาเราก็แค่เรียกสายมาว่าเออจะมีกี่คนขอไปไปรษณียบัตรมาเมื่อก่อนนี่
อืม
ครับผม
สมัยก่อนนี่โทรศัพท์ก็ยังแพงอยู่ไปรษณียบัตร
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
อย่างเดียวปรากฏว่าไปรษณียบัตรมาเนี่ยมาจากนครสวรรค์มาจากพัทยามาจากแม่กลองมาจากอะไรเงี้ยเต็มเลยผมก็นั่งสงสัยว่าเอ๊ะ
โอ้
เราอยู่กรุงเทพคนฟังมันไกลมากสมัยนั้นนะครับสมัยที่วิทยุชุมชนยังไม่เกิดผมก็เลยรวบรวมตอนนั้นสมัยนั้นได้ห้าร้อยกว่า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 รายชื่อ
อืม ครับ ครับ
ก็ส่งไปให้บริษัทเขาส่งไปกระเป๋าคาดเอวหมวกร่มอะไรต่างๆพวกนี้แต่ตรงนั้นเป็นไอเดียที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วคนฟังต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเขาไม่มีคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ของอสมทยุคนั้นเนี่ย
อืม
เขาจะฟังอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์
อื
ครับ
คำถามเงินเกิด
มอืมอืมอืม
นะฮะช่วงที่ว่างระหว่างอีเวนต์เนี่ยผมก็ออกต่างจังหวัด
อืมอืมอืม
ทำ questionnaire เขาเรียกว่าแบบสอบถามยี่สิบข้อผมไปเดอะมอลล์โคราชผมไปต่างจังหวัดเนี่ยไปเอาคำถามไปถามคนขี่มอเตอร์ไซค์ว่าถ้าคุณไม่ได้ฟังวิทยุหรือคุณฟังวิทยุคุณอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์บ้างไหมผมถามเอาคำถามพวกนี้มาประมวลผล แล้วก็ออกไปทำรายการในต่างจังหวัดนั่นคือจุดแรก
ขับรถขับรถไปทำรายการ
ขับรถไปถามไปถามก่อนยังไม่ได้ทำนะฮะไปไปเรียกว่าวิจัยแล้วกัน
ไปหา research ก่อน
ไป research ไปวิจัยก่อน
อืม
อืมอืม
ว่าถ้าเขาจะฟังเพลงในในวิทยุเนี่ยเขาอยากจะฟังเรื่องพวกนี้ไหม
ครับ
คุยเรื่องหัวเทียนเบาๆคุยเรื่องยางคุยเรื่องเบรกคุยเรื่องโซ่สเตอร์
อืม อืม
อืม
คุยเรื่องน้ำมันเครื่องคุยเรื่องวาล์วอะไรต่างๆทั้งสองจังหวะสี่จังหวะอะไรเงี้ยดิสเบรกดัมเบรกคุยเรื่องพื้นๆก่อนสลับกับการเปิดเพลง
ครับ อืม
ใหม่ๆเขาฟังได้คนก็ฟังเพลงขอเพลงเพลงนึงเอาเราเปิดเพลงให้เปิดเพลงจบปุ๊บเราพูดเรื่องหัวเทียน
ครับ
อขอเพลงเพลงนึงเปิดจบปุ๊บเราพูดเรื่องยางเรื่องเบรกเรื่อง safety เรื่องอะไรต่างๆเรามีเยอะ
โอ้
แล้วเราก็จ้างดีเจ
ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่อยๆแทรกเข้าไปในตลาด
เราค่อยๆแทรกแทรกสาระเข้าไปในความบันเทิง
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
พอฟังหนักเข้าพอปีที่สองปีที่สามคนฟังโทรเข้ามาหน้าไมค์บอกไม่เอาแล้วคุณหนักผมไม่ฟังเพลงแล้ว
ไม่ฟังเพลงแล้วเออ
ก่อนคุณจะเข้ามาผมฟังเพลงมาแล้วครึ่ง สามสี่ ชั่วโมง
ครับ
ขอฟังเนื้อหาอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวคุณไปเดี๋ยวผมก็ได้ฟังเพลงแล้วคุณไม่เอาเอาแล้วเพลงนี่คือเป็นพฤติกรรมของผู้
อืม
อืม
ผู้บริโภคที่เริ่มเปลี่ยน
ครับ
ก็หลังจากนั้นมาเราก็ไม่ต้องมีดีเจละเมื่อก่อนนี้เราก็เปิดเพลงเราก็หยิบเพลงไม่ถูกเราไม่รู้เพลงเป็นยังไง
ครับ
แล้วสวิตช์มันเยอะมากฮะห้องส่งอะไรเงี้ย
อืมต้องโยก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 อ๋อ
เราก็พูดอย่างเดียว
เออ
ครับ
อะไรอย่างนี้นั่นก็เป็นที่มาที่เริ่มหนึ่งสถานีความคิดก็เริ่มแตก
เออเออ ที่ไหนที่ไหน
นั่นที่กองทัพอากาศของนครราชสีมา
อ๋อไปโคราช
พอ เก้าสิบจุดห้า ของนครราชสีมาจังหวัด
อันนั้นคือ
นั่นนั่นสถานีแรกที่ที่ออกไปทำ
แรก ฮะ ฮะ
ครับ
ภายในสี่เดือนผมไปสถานีที่สองไปอสมทขอนแก่น
ครับ
ภายในอีกประมาณสองเดือนต่อจากนั้นมาไปสถานีที่สามที่สุรินทร์
อืม
อันนี้นี่คือว่าเริ่มค่อยๆกระจายออกไปเหรอพี่หรือว่า
ฮะภายในเดือนเนี่ยเดือนเดือนไล่ๆกันเลยเนี่ย
ครับ
อืม
พอไปในเดือนที่ห้าหรือหกเนี่ยผมก็ไปอสมทที่สกลนคร
ครับ
โอ้
แล้วผ่านจากนั้นมาเข้าปีที่สามปีที่สี่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ จากภาคอีสานซึ่งมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยผมกินไปแล้วเจ็ดจังหวัดตอนนั้น
ครับ อืม
นะฮะ
เจ็ดจังหวัดเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แต่เจ็ดจังหวัดล้วนๆมันเลยนะ
มันเลยเพราะ
เสียงมันเลยนะ
ถูกฮะรัศมีเนี่ยอย่างเช่นจังหวัดอุบลราชธานีก็จะกินไปที่ศรีสะเกษ
ไปที่
ครับ
อุบะ
อ่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะบางส่วนมาถึงสุรินทร์
อืม
นะบางส่วนไปถึงมุกดาหาร บางส่วนไปถึงจังหวัดใหม่ๆนครราชสีมาก็จะกินไปที่ชัยภูมิบุรีรัมย์
ครับ
อืม
บางส่วนของปราจีนบุรีแล้วก็สระบุรีบางส่วนด้วยมาถึงเขาใหญ่นี่ยกตัวอย่าง
ชัยภูมิชัยภูมิสระแก้วมาหมดเลยอื
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะดังนั้นหนึ่งจังหวัดก็จะเขาเรียกว่า
ม
coverage area เนี่ยก็จะครอบคลุมไปประมาณ
สามร้อยหกสิบองศา
สามหรือสี่จังหวัด บางจังหวัดนี่ท็อปทับไปเลยอย่างเช่นสมมุติผมไปตั้งเสาอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ก็กินมาที่ลำพูนเนี่ยเต็มทั้งจังหวัดเลย
เรียบร้อยสบายใจไป
อืมอืมอืม
อ่ากินมาถึงลำปางบางส่วน
ครับ ครับผม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ทุกจังหวัดที่เราไปปักร่วม
อี อีสานนี่เจ็ดจังหวัดนี่กินเรียบเลยนะเนี่ยดูฟังแล้วกิน
ยุคยุคนั้น
ก็
เรียบเลยนะ
ถ้านับไม่ง่ายนะยงเจ็ดจังหวัดเจ็ดจังหวัดคูณสี่
ฮะ
เออ
เพราะว่าบนล่างซ้ายขวา
ก็เกือบหมด
เจ็ดสี่ยี่แปดไง
อ่าเจ็ดสี่ยี่แปดตรงกลางอีกนั่น
หมดเลยนะเนี่ย
เกือบหมด
หมดแล้วนะ
เออ
เกือบหมดละ
ครับผม
อันนั้นก็เฟสแรกผมก็คือยึดภาคอีสานได้ละนั่นคือในสามปีแรก
นี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดจังหวัดนะเออเจ็ดเจ็ดจังหวัดเท่านั้นเอาแล้วไงต่อ
ๆครับผม จากนั้นมาผมก็ดูแล้วว่าลูกค้าตอบรับดีสปอนเซอร์สนใจ
อืม
ก็แตกออกจากเจ็ดเนี่ยไปแล้วข้ามไปพิษณุโลกเลย
เริ่ม
ไปเหนือบนแล้วไปเหนือบน
เริ่มตีหัวเมือง
เริ่มไปเหนือ
โอ้ไป
เหนือแล้วอ่
ตอนล่าง
ไปเหนือแล้วไปเหนือแล้ว
ครับผม
า
เออ
พิษณุโลกเสร็จก็ขึ้นเชียงใหม่เลย
อ๋
เอาเข้าเมืองหลวง
เชียงใหม่ก็ไป
อ
เลย
เชียงรายเลย
ครับ
อืมอืม
นะแล้วก็ลงมาทางนครสวรรค์
ครับ
เพราะผมก็ยึดอีสานตอนเอ้ยโทษทีภาคเหนือทั้งตอนบนตอนล่างไว้หมดเลย
ครับ
เท่าไหร่เมื่อกี้เมื่อกี้อีสานเจ็ดไปเหนือแล้ว
ก็ไปเหนืออีกประมาณห้าสถานี
ห้าสิบสองแล้วสิบสองแล้วสิบสองแล้ว
ห้าสี่สี่สี่เจ็ดห้าสิบสองสิบสอง
สิบสองแล้วสิบสองแล้ว
สี่สิบ
คราวนี้คราวนี้บางจังหวัดเนี่ย
เออ
บางจังหวัดเนี่ยรัศมีเนี่ยมันอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าไม่พอกับที่เราต้องการ
ครับ
บางจังหวัดอาจจะมีโยกมาข้างเคียงบ้าง
อืม
อย่างเช่นเนี่ย
อืม
ไปที่นครสวรรค์เนี่ยนครสวรรค์เขาจะมีเขาเรียกว่าอุทัยธานีอยู่ใกล้
ครับ
อุทัยธานีชัยนาท
ๆบางทีเนี่ยเนื่องจากสถานีที่เราต้องการ ดังๆหรือใหญ่ๆเนี่ย รายการเขาเต็มแล้ว
ครับ
เราเข้าไม่ได้ผมก็ยิงจากชัยนาท
อืม
ซึ่งโทษทีนะอำเภอตาคลีโทษที
เบียดเลย เบียดเบียดเลยเบียดเลย
เออตาคลีอ่ะ
อ่าตาคลีเนี่ย
ตาคลีตาคลีนครสวรรค์
ตาคลีนครสวรรค์แต่เป็นปลายไม่อยู่ในอำเภอเมือง
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ฮะซึ่งซึ่งตาคลีเนี่ยมันมีฐานทัพอากาศอยู่
อ่าถูกต้อง
ครับ
แล้วคลื่นที่อยู่บนเสาน่ะโทษทีฮะคลื่นที่อยู่บนเนินเนี่ยมันจะทำให้เสาส่งเนี่ย
ไปได้ไกล
สูงขึ้นไปด้วย
อื
แล้วมันไปไกลทางเทคนิค
ม เบียดเลย
อืม
ฮะเหมือนเรากางร่มแล้วอยู่ในที่ลุ่ม
ยิงกะเบียดเลย
กับ
กับกางร่มแล้วอยู่บนเนิน
อ๋อ บนบนเนินอ่า
บนเนินก็ต้องไปได้ไกลกว่า
ไปได้ไกลกว่า
เออเออเออ
มานี่เราพูดทางเทคนิคมันเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ อืม
แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องเล่าแบบนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกสำหรับ
เดี๋ยวสิบสองแล้วสิบสองแล้วเมื่อกี้เราถ่ายไปสิบแปดหรือสิบเก้ามันยังไม่ถึงเลย
ฮะ ยังฮะ
แล้วยังไงต่อ
ที่เหลืออยู่เนี่ยผมบอกตรงว่ามาภาคกลางแป๊บเดียวไปยึดแม่กลองมายึดนครนายกไปยึดปราจีนบุรี ตอนนี้ไปถึงเมืองกาญ
อ๋อฮะ
นะฮะแล้วก็ลงใต้แป๊บเดียวฮะไปที่ ไปที่ปราณบุรี
ครับ
จวบ
ปราณบุรีคือประจวบ
ประจวบ
จวบ
นะฮะไปที่นครศรีธรรมราชไปที่สุราษฎร์ไปที่ภูเก็ตแล้วก็ไปที่หาดใหญ่ไม่ต้องบวก ไม่ต้องบวก
โอเคไม่ต้องบอกโอเค
นะฮะไม่ต้องบวก
อ้าว
จบกันเลยเรียบร้อยอย่างนี้นี่คือแบบ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อต้นปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะต้นปีที่แล้วโทษทีนะฮะต้นปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เดือนกุมภาผมก็เข้ายึดกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
โล
โอ้โห
นั่นนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกต่อไปนะหนุน
ตอนนี้
ต้องอยู่ต่อนะ
ครับ
ต้องอยู่จอจนจบรายการนะยังไม่หมดเลยยังคุยไม่หมดเลยนะหนุน
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันในเรื่อง
นี่แค่เรากาง network ออกเฉยๆนะ
นิดเดียวเฉยๆเพราะเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันในเรื่องว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้ออกอากาศที่ไหนอะไรยังไง
อะไรยังไง
ครับ
วิธี
วิธีการออกอากาศเป็นยัง
ผม
อยากฟังยังไงบ้างแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ไหนๆก็มาแล้วต้องรบกวนนิดนึงในเรื่องของการตอบคำถามกันหน่อยแล้วกัน
ไง ครับ
อ่ะ
ทีนี้
ครับผม
เมื่อกี้พูดถึงไว้บอกว่า สิบกว่าสถานี
ครับผม
นะครับแล้ว
เหนือเหนือเหนือใต้กลางใต้
ทำงานยังไง ออกตก
ทำงานยังไงขับรถไปจัดยังไงเนี่ย
ถ้าแบ่งเป็นสอง แบ่งเป็นสามยุคแล้วกัน
อ่าฮะ
ยุคแรกนี่ต้องบอกตรงๆว่าขับรถไปครับ ขับรถไปนั่งจัดทีละสถานีหมดสถานีก็วิ่งอีกสถานีหนึ่งหมดสถานีก็วิ่งอีกสถานี
อุ้ย
ทำจนถึงทำจนถึงห้าจังหวัดแรกๆเนี่ยนะฮะ
ใช้รถ
หุย
ตอนนั้นเนี่ยหมดรถไปสองคัน
อ
มันืเปลืองมากนะฮะเขาวิ่งจาก
ม
มันค่าโอ้โห
กรุงเทพไปค่าน้ำมันผมจำได้ว่ายุคแรกๆที่ออกไปนี่น้ำมันลิตรละสิบเก้าบาทนี่จำติดตาเลยเพราะมันต้องคำนวณต้นทุน
อืมอืม
ครับผม
ในการที่จะไปทำเป็นสปอตทำอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะค่าเวลาอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยจำได้ว่ายุคละลิตรละสิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ดบาทเพราะว่าผมยี่สิบเอ็ดบาทแล้วผมมาเติมแก๊สโซฮอล์ยุคแรกๆ
ครับ
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยโอเคนั่นคือทำก็คือยุคแรกคือขับรถไปนั่งจัดเลย
อืม
ทุกสถานีเลยนะฮะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นพอถึงปัจจุบัน
ยุคต่อมาปุ๊บพอเริ่มขยายเกินกว่าภาคอีสานอย่างที่บอกแล้วเนี่ยพอเริ่มไปพิษโลกเนี่ยผมจะขับไม่ไหวแล้วครับ
<chuckles>
ไปเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ทันแล้วครับ
นั่งเครื่องบินเนี่ยซื้อเครื่องบินซื้อคอปเตอร์
ถ้ามีตังค์ซื้อจะซื้อแล้วตอนนั้นมันมัน
มันจะไม่
อะไรเอาแล้วทำไงได้บางทำไง
ซื้อไม่ได้ครับ ก็ใช้เริ่ม phone in เข้าไปเพราะว่าเรามีดีเจนั่งจัดอยู่
อ๋อ
ครับผม
ดีเจตรงนี้ที่จะรับสายเรา
อืม
อืม
รับสายเราก็ phone in เข้าไปคุยกัน
ก็คือ
เรื่อยๆ
จัดอยู่จัดอยู่ที่เดียว
ก็คือเป็นการจัดรายการทางโทรศัพท์ไปเลย
จะจะ อ่ะอยู่ที่เดียวแต่ว่าตอนนั้นนั่งจัดอยู่ในรถเพราะขับไปไม่ถึง
อืม
มีครั้งหนึ่งเนี่ยที่ออกจากโคราชเพื่อจะไปจัดบุรีรัมย์ไอ้โทษทีอุบลราชธานี เหตุการณ์มันเป็นตัวบอกเราว่า
โอ้สามสามร้อยกว่ากิโลบุรีรัมย์
จากโคราชจัดรายการเสร็จแล้วนะจะขับไปต่อที่ที่อุบลราชธานี
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าขับไปได้ครึ่งทางคือความที่เราใช้รถหนักมากแล้วเวลาซ่อมบำรุงเราเหลือน้อยมาก
อืม
ก็เอารถไปปั๊มน้ำพังกลางทางคือไปไม่ถึงแล้วไปไม่ถึงแล้วก็โทรบอกดีเจว่าให้เปิดสายหน้าไมค์แทนที่เอาไว้รับคำถามหน้าไมค์เนี่ยให้เปิดเป็นสายเราไปก่อน
อืม อือฮึ
เพื่อที่ทำให้เนื้อหารายการมันเดินได้มันก็ได้ไอเดียว่าอ๋อถ้าเราไปไม่ได้เราก็
ครับ
phone in เข้าไปได้
ครับ อ่ะทีนี้
อ๋อ จัดในรถจัดในรถ
ยุคนั้น phone in เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วนะครับ
ไม่ไม่เอี่ยมเลยนะ
เพราะรายการทั้งหมดนี่ที่ตั้งแต่ทำมาสิบสี่ปีเนี่ยมีแต่รายการสด
ครับ อ่ะ ทีนี้มา มาจนถึงปัจจุบันเลย อ่ะ ปัจจุบันนี้ ออโต้มีเดียเรดิโอ
พอย่อพอย่อจากสิบสี่ที่บอกว่า phone in ไปหนึ่งเนี่ย
อ่ะ ครับ
phone in ไปสอง phone in ไปสิบ phone in ไปสิบห้า
อืม
อืม
phone in เข้าไปนะครับสิบกว่าสถานี
อืม
พูดครั้งเดียว
ไปได้หมด
ตุ้ม
ตูมเลยทีเดียว
ทีเดียว
ครับผมนั่นคือความยาก
สรุปอืม
ค่าโทรศัพท์ครั้งหนึ่งที่เคยจำบิลของตัวเองได้เนี่ยนะ
ครับ
ค่าโทรศัพท์เดือนนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่จำติดตาได้เนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพัน
โอ้โห
โอ
แล้วปัจจุบันตอนนี้พี่บังออกอากาศอะไรยังไง
้
ตอนนี้ตอนนี้เนื่องจากเทคโนโลยีมันก้าวหน้ามาก
วันไหนบ้างล่ะครับอธิบายฟังหน่อย ครับ
นะครับสมัยนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็มีแต่ว่าช้ามากเป็น leased line
อืมอืม
ติดไลน์
ต้องมา dial up ต้องมาเคาะ password อะไรกันยุ่งยากวุ่นวายมากสมัยนี้เร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็น
อืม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 
lease เป็น เอ ดี เอส แอล หมดแล้ว
ครับ
นะก็เว็บไซต์ก็เร็วขึ้นเป็น web base เป็นเว็บเวอร์ชันสองนะทุกสถานีสมัยก่อนนี่ก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยแต่นี้ทุกสถานี
ครับ
นี่เขามีหมดแล้ว
มีอินเทอร์เน็ตหมดแล้วดังนั้นเราก็ทำเว็บไซต์แล้วก็
มีเลยครบหมดแล้ว
อ๋อ
สตรีมมิ่งเสียงออกไป
อ๋อ
อ๋อ ก็เลยเป็น
อันนี้ก็ทำให้เบาขึ้น
ครับ
ต้นทุนก็หายไปจากเรื่องการเดินทาง
หายไป อืม
เราก็เลยทำเป็นสตูดิโออยู่ที่
ครับ
นั่งอยู่ที่บ้าน
กรุงเทพมหานคร
ครับ
จัดอยู่ที่บ้านที่ออฟฟิศ
ครับ ครับผมแต่แต่งตัวหล่อนะผูกไททุกวันนะครับ
ตูมทีเดียว อ่ะ โกหกอย่างนี้โกหกไม่ได้แล้ว
อ่ะสรุปส่งท้ายนิดนึงครับพี่บังครับตอนนี้ออโตมีเดียเรดิโอ
ครับผม
ถ้าอยากจะรับฟังรับชมตอนนี้ได้ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างครับเวลา
เออเอา
สิบโมงเช้าของทุกวันจะเจอกันที่หน้าคลื่นหน้าปัดซึ่งบอกไม่หมดนะครับ
เท่าไหร่
บอกหน้าปัดเลขความถี่เนี่ยทุกๆสถานีเนี่ยความถี่เก้าสิบเอ็ดจุดห้า
ครับ
เก้าสิบแปดจุดสอง หนึ่งร้อยจุดแปด อะไรเงี้ยบอกไม่หมด
เอางี้ถ้าอยากรู้ไปเปิด
ที่เจอกันทุกวันนี่นะฮะคือหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโตมีเดียเรดิโอ ดอท คอม
ถ้าถ้าจำไม่ได้ไปซื้อนิตยสาร
กล้องไหนฮะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์
อ่าในนิตยสารมอไซค์ก็จะบอกไว้ตรงนี้นะฮะ
นี่ นี่ตรงนี้เอาเอาซูมมาซูมมาซูมมา
อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าทีมงานถ้าทีมงานพิมพ์
อ่าถ้าถ้าซูมขับเข้ามาได้ก็อยู่ที่ตรงนี้
ถ้าทีมงานพิมพ์ทันขึ้นนิดนึงแล้วกัน ออโตมีเดียเรดิโอ ดอท คอม แล้วกัน
นี่นี่
ครับ
เข้าไป สิบโมงทุกวันก็จะไปพบไปนั่งพูดกับพี่บัง
ที่เว็บไซต์
ครับ
คือเว็บนี้เราไม่ได้ทำเว็บคอนเทนต์
ครับ
เราไม่ได้ใส่เนื้อหาว่าวันนี้เปิดตัวอะไรมีดินฟ้าอากาศมีพยากรณ์หรือมีข่าวสารอะไรเราทำเว็บสร้างเว็บเพื่อมาเพื่อสตรีมมิ่งอย่างเดียวเป็นเว็บที่เบาๆเพื่อให้เสียงมันไปได้เร็ว
ครับ
แล้วก็คนที่เข้ามาฟังในเว็บเนี่ยสามารถฟังได้ตลอดรายการเพราะเราทำรายการแค่วันละชั่วโมง
ครับผม ครับ
สิบนาฬิกาถึง
อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน
ครับก็ไป
ครับ
นะฮะ
ติดตามกันได้วันนี้เวลาน้อยเหลือเกินขอบคุณครับพี่สมศักดิ์ชาวรังสรรค์
ครับผม เห็นบอกว่าจะมีช่วยกันตอบคำถามหน่อย
พี่บังมาก
คำถามทางบ้าน
ไหมเวลาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเวลาหมดแล้ว
หมดหมดโอ้
โอเค
หมดไปแล้วเดี๋ยว
หมดเกลี้ยงเลยหมดกระเป๋า
อ่าคุ้มค่ามาก
โอกาสหน้าโอกาสหน้าจะเชิญมานั่งคุยเรื่องของคำถามกันเลยดีกว่า
มา
สนุกนะ
หนุกไหมหนุกไหม
ครับ
สนุกฮะสนุก
ครับผมวันนี้ขอบคุณที่มามาก
มาช่วยกัน
ได้ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
มากขอบคุณมาก
สวัสดีครับพี่ยงสวัสดีครับ
มากครับ อ่ะเฉลยคำถามประจำสัปดาห์นี้นิดนึงครับที่เราถาม
ให้ให้เจ้าตัวเขาให้เจ้าตัวเขา
ให้เจ้าตัวถามเลย ออโต้มีเดียเรดิโอ ออกอากาศทั้งหมดกี่จังหวัดครับ
สิบแปดจังหวัด
กี่สถานี
ห้าสิบสามสถานี
โอ้โหพระเจ้า
สิบแปดจังหวัด ห้าสิบสาม สถานีเฉลยก็ จี หนึ่ง เพราะฉะนั้น ห้า ท่านที่เตรียมตัวรับนิตยสารมอเตอร์ไซค์ฉบับเดือนมกราคม
ได้เลย
เดี๋ยวจะมีทีมงานสาวสวยของเราโทรกลับไปหา วันนี้มาถึงช่วงรายการตรงนี้แล้วขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับโช้คอัพ วาย เอส เอส ครับรถจักรยานยนต์ Stallion Centaur Cafe และเตรียมตัวครับปีหน้าใครจะได้เป็นเจ้าของเซนทอร์คันนี้
นะคันนี้ครับ
อืม
เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ
ผู้ที่ผู้ที่เอส เอส มามากที่สุดนะ
ใช่ครับรวมถึงรถจักรยานยนต์ Honda รถจักรยานยนต์
ยามาฮ่า
อ่ายามาฮ่านะครับช่วงลารายการตรงนี้ก็
ครับ มีเรามีคลิปอ่า
คลิปที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์สองล้อได้ระมัดระวัง
ครับ
กันสักนิดหนึ่งวันนี้นะครับผมปรัชญาแสงสว่างครับ
ผมชัยพลมาคล้าย
ครับสมศักดิ์ชาวรังสรรค์ครับ
รวมถึงทีมงานของมอไซค์แม็กทีมงานกลางปีชาแนลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะโยงนะ
ครับ ครับสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าท่านผู้ชมครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ับ
บ